เอามาดูข่าวต่อไปกันดีกว่าค่ะ ข่าวของคุณกันนะคะเขาก็บอกว่าปลื้มนะคะ
อืม
Not Me ร้อยล้านวิวแล้วเออแล้วกำลังถ่ายคู่แท้แม่ไม่เลิฟนะคะ
อืม
สิ้นปีนี้นะคะมีอีกเรื่องนะคะเขาก็บอกว่าตัวเขาเองเนี่ยมีงานเยอะมากแทบจะไม่ได้เที่ยวเลยเกาหลีเขาก็อยากไปเที่ยวแต่ด้วยความที่งานเยอะมากๆ
อืม อืม
แล้วเขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะพาแฟนๆเนี่ยเหมือนไปต่างประเทศนะคะ
อืม อืม
ไปแบบว่าดิสนีย์นะคะไปฟังสัมภาษณ์กันเลยดีกว่าจ้า
อืม
ต้องขอบคุณนะครับแฟนๆ แล้วก็คนที่แบบว่าดูทุกๆคนเลยที่แบบว่าชื่นชอบแล้วก็เอ่อดู Not Me นะครับถึง ร้อย ล้านวิวนะครับก็ขอบคุณมากดีใจมากๆเห็นแฮชแท็กแล้วนะครับก็เข้าไปดูแล้วก็ขอบคุณมากกันว่าทีมงานทุกๆคนแล้วก็รวมถึงปาปีอะไรเงี้ยก็น่าจะดีใจมากๆเลยครับ ตอนนี้ก็มีครับตอนนี้เปิดกล้องอยู่คู่แท้แม่ไม่เลิฟครับตอนนี้ถ่ายอยู่ครับแล้วก็น่าจะประมาณปลายปีก็น่าจะมีอีกเรื่องหนึ่งครับเขาบอกว่าเขาจะมาแต่ว่ายังไม่เห็นอ่าก็อยู่ที่ทั้งวันครับรอได้รอได้ <laughs> เมนูพิเศษทางร้านเหรอ อ๋อให้ปะปีเดี๋ยวทำให้เองเลย แต่ เป็นน้ำโซดาปะ <laughs> ไม่ก็เมนูพิเศษก็เออเดี๋ยวลองทำให้ดูครับแต่ปะปีไม่ชอบกินหวานนะเดใช่ ใช่ <laughs> ชอบมาก โอเค ใช่ก็ถือว่าเป็นคอนเสิร์ตใหญ่ของเออ จี เอ็ม เอ็ม ที วี เลย เพราะว่าเราก็แบบว่าเออที่จริงมันจะแบบว่าหลายปีแล้ว แอล แอล อะไรเงี้ยแต่ตอนนี้ก็มีโอกาสที่จะแบบว่าใกล้แล้วจะให้ทุกคนได้ได้ได้ดูกันนะครับ ญี่ปุ่นใช่ครับก็ได้ถือว่าได้ไปไปเที่ยวกับใครที่แบบว่าไปทริปด้วยกันเราก็จะมีแบบว่าสถานที่ต่างๆที่เราสองคนอยากไปแล้วก็มีร้านที่เหมือนปะปีเขาชอบแล้วก็อยากให้แบบว่าคนที่ไปร่วมทริปกับเราได้ไปเนี่ยแล้วก็ได้ไปช้อปปิ้งเดินเล่นถ่ายรูปอะไรอย่างงี้กันด้วยแล้วก็มีน่าจะมีคอนเสิร์ตด้วยที่นั่นเลยเป็นเหมือน fan meet ด้วยอยากไปเกาหลีครับใช่ไม่ได้ไปนานปกติว่าชอบไปแบบว่าไปเที่ยวหาพี่ๆอะไรที่นู่นอะไรเงี้ยครับก็อยากไปครับถ้ามีโอกาสก็อยากไป
อื
อืม
มเป็นไงล่ะ
น่ารักเนาะ
จริงเขาน่ารักเขาดังมานานแล้วด้วย ก็แบบว่ามีแต่ค่นชื่นชอบนางอะเอาจริง
ใช
ๆ กันนะแล้วอีกสำคัญนะคะ
ใช่
ก็อย่างที่บอกว่าช่วงนี้นะคะ งานก็เยอะ
ใช
จะหาเวลาเที่ยวก็ยากยากอยากจะเป็นแบบนี้บ้างจังเลยพี่จายแบบเที่ยวเยอะๆเอ้ยไม่ใช่เที่ยวงานเยอะๆเออแทบจะไม่ได้เที่ยวอะไรแบบนี้เออก็ขอให้ประสบความสำเร็จละกันแล้วก็ยินดีด้วยนะคะ
่ งานเยอะเยอะ เออ ใช่
ที่หนังถึงร้อยล้านร้อยล้านแล้ววะเนาะมันไม่ได้แบบง่าย
อืม เออร้อยล้านวิวคน
ๆเลยนะเนี่ย
คนดูนะยอดวิวนะมัน
ถูกต้อง
คือมันยอดวิวนี่ก็เป็นอะไรสำคัญนะ
ใช่
สมัยนี้คือความรู้สึกว่าดังไม่ดังเนี่ยเขาไปดูกันตรงนี้ด้วย
ถูกต้องการที่จะหาหนึ่งพันนี่ก็ถือว่ายากแล้วนะพี่ค่ะ
<laughs> ของเธอกี่คน
นี่เขาร้อยล้านเลยนะ
ยอดวิวสูงสุดช่อง YouTube
นั่นนะสิ
เออ
เออก็ถือว่าลดมากๆ
ของนะ